เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอนะยิโก จัจจัตตังวิสสโพวิญโยหิติ สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชาติทังจตาลิปุริสายุคานิอัตตปุริสภคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักตวา สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปุริราหูปสมะนังธัมมเตเชนะ โสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาปูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปสเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาชิตวมลังสมานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาทาวิสตินายกาสพเพพุทธามหังมาตาเคเตมุนิสลา สีเสพุทธโตมหังพุทโธตโมทวิโรจเนสังโฆพุทธิโตมหังเลสภกุณากโล อัทเยเมรุโต อนุรุโทสาลีพุตโตจทักขิเนกุณัญโยพุทธภาสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวะเนมหังอาสุงอนันทาลาหิลากัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิสภามิงสุริโยวะปะพังโกโล นิสินโนสิรสัมปันโนโสปิโตมุตปุงขโวกุมาลกัสสโพเทโลมเหสีจิตวาตโก โสไมหังวะทเนนิจังพุทธาสิกุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนทัสีวลีเทลาปัญจเมชาทา นะลาเตติ ระกามะ เตสาติติมหาเทลาวิชิตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเทลาชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสุรเตเชนะอังคมังเคสุตันติตารัตนังปุระตวาสิทักกิเนเมตตุตกัง ทาจักขังปัจจตวาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันตโมรปริตัญจะอาตานาติยะสุตกัง อากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวสังยุตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาติ สัญชาตาภาหิรัจฉตุปทวา อสิสาวินัยังยันตัวนันตาชินเตชะสา วะสะโตเมสิเจนะสทาสัมพุทธบัญชเลชินะปัญชลามัชฌัมหิวินันตังมหิสเลสทาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสสภา กิเจวะมันโตสุคุโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยทัตธรรมานุภาวะปาลิโตจรามิ ชินะปัญชเลติ สิบสี่พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวทันตังคิเมกลังอุติตโกลสเสนมาลังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ นาลาติเลกมพิยุชิตสัพพรัติงโคลัมปนา ทวากมะคัมทัตยาคังคติสุทันตวิธินา จิตวามุนินโทตันเตชะสาปตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงขจวลังอติมาตภูตังทาวาคิจากวสนีวสถานุนันตัง เมตัมปเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ อุกิตกะขมติหัตถสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง จิตติวิสังคตัมมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ กัตวานากัตถมุทลังอิวคาพินิยาจินจายตุทวจนัง ชยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวาทาวิโลปิตมนังอติอันตภูตัง ปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันติชสาภตุภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะภุชคังวิภุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภตุเตชยมังคลานิ ทุกหติทิภุชเคนะสุทัตหัตถัง พรัมมังวิสุทธิจุติมิทิปกาติ ทานังพิธานังญาณาคเตนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถกาถาเทวาจโนทินาทิเนสุรเตมทันทีหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัตตวานิ โมกขังสุขังอธิไคมวยยนโรสปัญโยมหาการุโกนาโถหิตายะสัพพานินัง ปุเรตุปาปารมิสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเหตินัสสะติวัชนะโหตุเตชะมังคลัง ยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชายาสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปฏิเวโภคะเลเสเคสุพุทธนังกปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพมจาริสุ ทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุสีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาสุสีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนัสทาสุสีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงทาธรรมทานีนะภวันตุภุจิตาสถิงกเรนกโรนเต ทวิหารคันมันทะเล เทลาจมัชชานวกาจภิกโขสารามิกาทา นปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทะ ชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกรุณตุสังขยัง ธาตุจิรังตังธัมโมธัมมทราจุปลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัตตโมสเพปิ ธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาหุนตุสเพปิภายิโนพุทธศาสเน ธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุติ ภายาภาวายะสตานังสมิติงเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน มะปะปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตา วิยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาวยปตาจะนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสัพเพปปานิโน เอตาวตาจะอัมเห สัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพา สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทว ตาคตา สิบเจ็ดสุมังคละคาถา หุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตังหุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง หุนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพรังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพรังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพรังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพรังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพลังอรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพลังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพลังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพลังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนัญจายังพลังอรหันตานัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัว และผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวตลอดทั้งผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งปวง สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน เทอญ สาธุ